ลิเดียครับ
อือหือ
ลิเดียท่าทางจะยากนะครับสำหรับปะการังขอคำใบ้สักหนึ่งประโยคให้คณะกรรมการเชิญครับ
หนึ่งนิ้วคือชี้ สองนิ้วคือโซ่ สามนิ้วคือ ฉันรักคุณค่ะ
หนึ่งนิ้ว
รังผึ้งมันก็คือ จับแล้วนะ ระวังนะไม่พึ่งนะ โอเค คือตรงเนี้ยมันจะต้องมีสื่ออะไรสักอย่างทำให้เขาจะต้องจะต้องมีกริยาในขณะที่เสียงของเขาหวานมาก
ไอ้อ้อมมันขายก๋วยเตี๋ยวในเฟซนะมีคนสั่งเต็ม
เพราะฉะนั้นตัวจริงๆของเขาเนี่ยจะต้องเป็นสาวหวานคุณคือ
เออ เพื่อนกูอยู่เหนือนะ เออสลันกินได้นะ
มัดหมี่หรือลูกว่าค่ะ
มัดหมี่ หรือลูกว่า
ใช่
หนึ่งจักรวาลครับ
ผมผมชอบเสียงเขานะ ชอบวิธีการใช้เสียงของเขาตั้งแต่เพลงเพลงแรกแล้ว แล้ว มันมีบางคำที่หลุดออกมาเหมือนที่ป๋าบอกครับ มีเป็น อาร์ แอนด์ บี ออกมา ผมผมผมไม่ใช่ผมว่าคิดว่าไม่ใช่ลิเดียครับผม
แค่นี้ก็ไม่เคยหากันเลยนะ
ผมว่า
ฮะ
ยังยืนยันคำเดิมครับว่าเป็นมัดหมี่พิมพ์ดาวครับ
มาอยู่กันแค่นี้ก็ไม่เคยหากันเลย
มัดหมี่พิมพ์ดาวครับพี่ก๊อฟครับเชิญครับ
เมื่อวานก็มาคุย
อ้าวจริงเหรอ
Reflection เนี่ยตอนที่เป็นเพลงประกอบ
ที่ไหน
หน้าบ้านยายทุ่นเรียกกูอะ
ภาพยนตร์ มู่หลาน
อ้าวตอนกี่โมง
คนที่ร้องภาษาไทยคือพี่ไอพันนี
ตอนมืดๆอ่ะ
มันมาเรียกทำไมวะ
โอ้
ฮะ
ผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นพี่ไอ
ใคร
มันมาคุยกัน
พันนี
พี่ไอ
เรื่องอะไรวะ
เหมือนเหมือนใช้
นะครับ
เปล่ามันมาส่งของหน้าโต๊ะ
เพลงที่ตัวเองเคยร้อง
เป็นการปลุกตัวตน
มาบอกว่า จริงๆแล้วตัวตนในกระจกฉันก็คือ